กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะและตอนนี้ดิฉันอยู่กับนักแสดงชื่อดังที่รับบทสำคัญที่สุดในเรื่องนี้นะคะเป็นพระมหาชนกก็คือคุณปอทฤษฎีสหวงศ์ค่ะสวัสดีค่ะปอ
สวัสดีครับ
ค่ะโอ้ยเหนื่อยเลยขอโทษทีต้องรบกวนหลังการแสดงแบบนี้
ไม่มีปัญหาครับผม
แสดงทั้งหมดวันละหนึ่งรอบเป็นเวลาเก้าวันวันที่หนึ่งถึงเก้าธันวาคมแต่ว่าก่อนหน้านี้เตรียมตัวมานานไหม
สำหรับตัวผมนะครับผมเตรียมตัวมาน่าจะมี หกเจ็ด เดือนนะครับ
หกเจ็ดเดือน
สำหรับการแสดงครั้งนี้ครับผม
ค่ะเอ่อความท้าทายมันอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ทุกที่
<laughs> จุดทุกที่
ทุกที่
ไม่แล้วตอนแรกที่ที่ทราบหรือรู้ตัวว่าได้เล่นบทนี้เนี่ยตื่นเต้นไหม
มันมากมันมากกว่าตื่นเต้นมันมากกว่าตื่นเต้นครับคือ
หรือเครียดหรือดีใจหรือยังไง
เราเคยอ่านพระมหาชนก
อ่า
แล้วเราทราบว่ามันเป็นบทพระราชนิพนธ์ของพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ อืม
เราแค่มีส่วนในเสี้ยวหนึ่งของโปรเจกต์พระมหาชนกเนี่ยก็ถือว่าดีมากแล้ว ได้มาเป็นถึงพระมหาชนกได้มาแสดงเป็นถึงพระมหาชนกมันไม่มีคำไหนครับนอกจากคำว่ามันเป็นบุญชีวิตผมมาก
โอ้โห อืมอืมอืม
มันเป็นบุญชีวิตของผมแล้วก็คนรอบข้างของผมแล้วก็ คนที่ สนับสนุนแล้วก็ เห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ถือว่าเป็นบุญมีมงคลชีวิตมากครับ
ค่ะ ค่ะ ย้อนกลับไปตอนที่ได้อ่านบทพระราชนิพนธ์พระมหาชนกครั้งแรก
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเข้าใจหรือตีความว่ายังไงฮะ
ไม่ได้ตีความ
อืม
ก็อ่านก็เหมือนเราอ่าน นิยาย
อืม
มันอ่านหนังสือสักสักเล่มหนึ่ง
ค่ะ
ครับผมก็จะรู้เรื่องราวต่างๆแต่พอเราได้มา รับบทเป็นพระมหาชนก เราต้องตีความทุกๆคำพูด
อืม
ที่พูดออกมาทุกๆสิ่งที่ทำ
อืม
เพื่ออะไร
อืม
หวังอะไร
อืม
และมีประโยชน์อะไร
อืม
ต้องหาต้องหาให้เจอ
มันลึกซึ้งมาก
พอได้ พอได้มารับบทพระมหาชนกก็เลยรู้สึกว่าก็กลับไปอ่านอีกทีหนึ่ง แล้วก็
<laughs>
เอ้ยมันมีอะไร
ซ่อนอยู่
แฝงอยู่ซ่อนอยู่ ที่จะบอกเรา ที่จะให้เราเอาไปใช้กับตัวเราเองแล้วก็คนอื่นๆอีกคือมันมันผมว่ามันลึกล้ำมาก
พอไปค้นหาอีกรอบแล้วเจออะไรบ้างที่รู้สึกว่า
จะเยอะจะเยอะเลยครับ
คือแบบซาโตริเลยแบบโหนี่ในหลวงเราสอนสอนเรื่องอะไรเราอยู่อะไรแบบเนี้ย
ใช่ผมผมถึงแบบว่าเข้าใจเลยว่าทำไมท่านถึงรักบทพระราชพระราชนิพนธ์อันนี้มาก สอนตลอดสอนทุกเรื่องสอนทุกองค์สอนทุกฉาก เรื่องของความเพียรเนี่ยโอเคเราก็ดูตอนแรกก็คือโอเคก็เรือแตกก็ว่ายน้ำก็ว่ายไปว่าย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 ไป
อืมก็เพียรก็ว่ายน้ำไปสิอืมอืมอ่ะอ่ะ
ซึ่งมันไม่มีเหตุผลพอเราได้ไปอ่านดูอ๋อก่อนก่อนที่จะว่ายน้ำเนี่ยมันคือประเด็นหลัง ประเด็นหลักคือเรือแตกโกลาหลคนอื่นก็โกลาหลอ้อนวอนฟ้าแต่พระมหาชนกไม่ มีสติเราคิดว่าถ้ามันล่มลงไปจริงๆเนี่ยเราจะทำยังไง
อืม
เพื่อที่จะให้มีชีวิตรอด เอาผ้ามาชุบน้ำมัน เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันทำให้ลอยน้ำ
อืม
แล้วก็สัตว์ร้ายต่างๆใต้ทะเลเนี่ยมันก็จะไม่เข้าใกล้ข้ามน้ำมันนี่คือหนึ่ง
แสดงถึงภูมิปัญญาและสติ
ภูมิปัญญาและมีสติปัญญา สติปัญญา
อืม
ส่วนความเพียรจะตามมา
อืม
ตั้งใจเนี่ยต้องทำให้ได้ไม่ว่าจะยากขนาดไหนก็ต้องทำให้ได้
อืม อืม
ทำได้หรือไม่ได้ทำ
เออ
นี่ครับ
คือถ้ามีสติมีปัญญาหาทางออกได้แต่ไปไม่ถึงที่หมายเพราะท้อซะก่อนถอดใจซะก่อนก็จบ
ก็จบใช่ครับคือมันต้องมีทั้งสามสิ่งมาพร้อมๆกันมีสติ
อืม
คิดหาทางออก
อืม
โดยใช้ปัญญา
อืม
แล้วก็ทำมันด้วยความเพียรพยายาม
อืมอืมอีกตอนหนึ่งที่
ครับ
ที่กระทบใจมากแล้วก็มันมันแฝงถึงคำสอนอะไรต่างๆด้วยก็คือมะม่วง
มะม่วงตอนเราอ่านเนี่ยเราก็คือโอเคก็มะม่วงก็แย่งกันมะม่วงแต่พอเราได้มามาศึกษามาลงลึกถึงถึงฉากนี้จริงๆก็คือ
อืม อืมอืมอืม
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่เฉพาะสถาบันชาตินะ
อืม
สถาบันบ้านก็ใช้ได้ คือมะม่วงหนึ่งต้นนะครับ ถ้าต่างคนก็ต่างแย่งกันกิน มันก็หมด ทุกคนก็ไม่ได้กินด้วยกันถ้าเราเอามาแบ่งกันกินแล้วเอาไป
อืม
ปลูกเพิ่มทำให้มันมีต้นอย่างเงี้ยขึ้นมาอีกหลายๆต้น คนทั้งประเทศก็จะได้อิ่ม ไม่ต้องมีปัญหามาแย่งกันด้วยไม่ต้องมาทะเลาะกันด้วย
อืม อืม อืม
แล้วก็ทำให้เห็นว่าเห็นไหม สู้ต้นมะม่วงที่มันแบบว่ามีแต่ใบไม่มีลูกดีกว่า
ไม่ต้องมีคนมาแย่ง
บางที ใช่บางทีพระมหาชนกท่านก็ท้อ
อืม
ท้อว่า ทำไมอ่ะ มีแต่คนมาแย่งมาแย่งแล้วอีกต้นก็คือมะม่วงเหมือนกันอ่ะทำไมไม่เห็นมีคนไปทำอะไรเลย
อืม อืม
แผ่ร่มเงาอยู่สบายไม่เป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรกับใคร
อืม อืม
บางทีก็อยากจะไปเป็นต้นอย่างนั้นเหมือนกันแต่เป็นไปไม่ได้
อืม อืม
เพราะเรามี คนที่ต้องกินมะม่วงอยู่ครับ
อืมอืมอืม
แทนที่จะเอามะม่วงมาแจกก็เลยคิดว่าเราต้อง เอามาปลูกนะ
ค่ะ
ไม่ไม่มีสิ่งไหนไร้ค่าอย่างที่อย่างที่ท่านว่า
ค่ะ
ไม่มีสิ่งไหนไร้ประโยชน์ครับ
ค่ะเป็นคำสอนที่ลึกซึ้งมากและฉากสุดท้ายก็ทำให้เห็นว่าพระบารมีหรือบุญญาธิการของพระมหากษัตริย์ที่ปกครองแผ่นดินโดยทศพิธราชธรรมนั้นมันส่งผลยังไง
ส่งผลให้บ้านเมืองสงบสุขให้ประชาชนทุกคนมีความสุขจะเห็นว่าฉากสุดท้ายคือทุกคนมีรอยยิ้ม
อืม อืม ค่ะ
ทุกคนอยู่กันแล้ว มือคือมีความสุขอะครับผม
ถ้าสะท้อนการแสดงชุดนี้ออกมาบ้านเมืองปัจจุบันคุณปออยากจะเห็นภาพอย่างนี้ไหมแล้วก็คิดว่ามันมันเรากำลังอยู่ในเส้นทางที่เรากำลังจะมุ่งไปสู่ความสุขสมบูรณ์แบบนี้หรือว่ามันมีอะไรที่เราต้องระมัดระวังหรือว่าต้องตระหนักรู้บ้าง
คือ ก็คงต้องใช้ฉากต้นมะม่วงครับ แสดงให้เห็นแล้วว่า
<laughs> เป็นตัวสอนใจเรา
การแย่งชิงกันเนี่ยมันไม่ทำให้เกิดผลดีอะไรเลยสักอย่าง
อืม
แต่การแบ่งปันกันเนี่ย มันมีผลดีกลับมามากมายนักครับ
อืมค่ะแล้วมันก็จะจบลงแบบที่บทพระราชนิพนธ์
ก็ happy ending
Happy Ending
ครับผม
ค่ะคุณปอเอ่อในในบรรดานักแสดงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคุณแคทหรือว่านักแสดงอื่นๆรวมถึงเป็น ศิลปินที่เต้นรำในทุกๆฉากเนี่ยนะคะ
ครับผม
ทุกคน กลมเกลียวกันขนาดไหนซ้อมกันมาเยอะขนาดไหนกว่ามันจะสมบูรณ์แบบนี้คือดูแล้วทึ่งมากคือไม่แทบจะ หลุดไปกับโลกการแสดงเลยอะค่ะถ้าคนถ้าคนที่มีสมาธิในการดูนะคะอืม
โอ้ยขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับก็คือ เป็นอย่างที่บอกสำหรับตัวผมผม คือทุกๆคนนะครับซ้อมกันมาผมว่าหลายเดือน ไม่ต่ำกว่า สี่ห้า เดือนต้องมี
ค่ะ
นะครับ เฉพาะซ้อมโชว์
ค่ะ
ส่วน พอเราเวทีเสร็จปั๊บ เราได้มาซ้อมที่ไซต์งานจริงๆมันต้องมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราซ้อมกันหนักมาก
ค่ะ อืม อืม
มันเป็นการแสดง
ปรับนิดปรับหน่อยอยู่ตลอดเวลา
แสงสีเสียงคือเราต้องซ้อมกลางคืน
อืม
เราซ้อมเลิกกันเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองคืนก็มี
ค่ะ
ครับผมเพราะว่าเราทำงานกันหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นนักแสดง แดนเซอร์นะครับแล้วก็ออเคสตรา นักร้องประสานเสียง ไฟ เอฟเฟกต์สลิงเอฟเฟกต์เรือคือ คือทุกอย่างมันต้องแบบ match กันพอดีเพื่อให้โชว์ได้มันออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดก็เลยต้อง ต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะสรุปมันเป็น
ค่ะ
มันเป็นเหมือนเป็นก้อนเดียวกันต้องจับนู่นจับนี่มาผสมผสมผสมให้มันเป็นก้อนเดียวกันให้ได้ครับ
ค่ะ ชีวิตนักแสดงชีวิตศิลปินที่รับงานใหญ่ขนาดนี้เนี่ยก็ต้องนึกถึงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสอนเนี่ยคือรู้รักสามัคคีนะ
รู้รักสามัคคีครับ
ทำงานเป็นทีมไม่อย่างนั้นมันออกมาแบบสำเร็จแบบนี้ไม่ได้นะทั้งคนที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลัง
จริงๆมันมี ถึงมันจะเหนื่อยนะแต่ก็คิดว่ามันต้องมีความเพียรมันต้องมีความเพียร ถึงมันจะยากนะ
<laughs> เพราะในเรื่องมันสอนอยู่ทุกวัน
ถึงมันจะยากนะมันต้องเพียรสิทุกอย่างมันทำได้มันต้องเพียรมันต้องมีความเพียร
อืมอืม
ก็จะบอกกันอยู่ตลอดครับ
สว่างเลยนะคะอยากจะเชิญชวนประชาชนที่ดูรายการของเราอยู่แล้วก็ยังไม่มีโอกาสมาดู
ครับผม
ยังแสดงไปถึงเก้าธันวาคมใช่ไหมคะ
แสดงถึงวันที่เก้าธันวาคมครับก็อยากให้มาร่วมนะครับมาร่วมประสบการณ์กับพระมหาชนก
ค่ะ อืม
คุณนอกจากความบันเทิงที่จะได้เนี่ยมีทั้งข้อคิด คติแล้วก็วิธีที่คุณจะเอาไปใช้กับตัวเองแล้วก็คนรอบๆข้างเพื่อที่จะทำให้ชีวิตมันมีความสุขช่วยกันคนละไม้คนละมือครับและประเทศชาติเราจะน่าอยู่มากขึ้นกว่านี้อีกเยอะเลยครับผม
ค่ะในฐานะที่เป็นนักแสดงชื่อดังช่องสามแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นพระสกนิกร
ครับ
ใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่านนะคะตั้งปณิธานไว้ไหมโอ้โหเราจะต้องทำอะไรที่มันไม่ว่าจะเป็นในวิชาชีพเราหรือว่าสิ่งที่เราจะทำให้สังคมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพี่หนิงเชื่อว่ามารับบทนี้เนี่ยมันให้อะไรกับกับชีวิตแล้วก็เหมือนกับต้องมันต้องมีแรงบันดาลใจอะไรเยอะเลย
เยอะ ก็คือ อย่างที่บอกคือ อย่างน้อยอย่างแรกคือโอกาส ถ้าเราได้รับโอกาสแล้วเราก็ต้องควรที่จะให้โอกาสกับคนอื่นด้วยครับผม
อืม
แล้วก็ช่วยกันนะครับทำตัวไม่ให้เป็นปัญหาของสังคม
อืม
แค่ไม่เป็นปัญหาผมว่า มันก็ช่วยได้เยอะแล้วแหละ
ค่ะ
ครับผมช่วยตรงนี้เล็กๆก่อนสำหรับตัวผมผมก็คงจะ ยึดปณิธานของพระเจ้าอยู่หัวคือ ต้องทำงานหนักครับ
ค่ะ
แล้วก็ซื่อสัตย์กับงานที่ทำ
อืม
ให้เกียรติกับทุกๆคนครับผม
ค่ะแล้วก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราปวงชนชาวไทยทุกคนนั้นสบายพระราชหฤทัยนะคะแล้วก็ทรงหายจากพระอาการประชวรเร็วๆเป็นมิ่งขวัญเป็นศูนย์รวมดวงใจของพระสงฆ์นิกรตลอดไปนะคะวันนี้ขอบคุณคุณปอมากๆเลยนะคะเป็นโอกาสดีมากๆเลยค่ะที่เจอกันในบรรยากาศที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะคะวันนี้คุณปอและดิฉันลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับผม สวัสดีครับ